นุกเลยอ่ะ การ CC อ่ะ
เฮ้ย
ไม่เห็นกูใส่โปรเทคว่ะ
เดินไปต่อยป้อมได้ไหมเนี่ย
เดินใหม่ดิ
มาสิมาสิ
เชียร์ไม่ถูกตอนนี้ทุกคนเชียร์ผมนะทุกคนอยู่ในเพจผมก็เชียร์ผมเถอะนะ
ใส่ก่อน เดี๋ยวค่อยคุยกัน
stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม
1-1กันเปล่ากิจ
มาเด้
เฮ้ย
พี่ไม้เป็น1-1ใจเอ้ยไม่ใช่บอกพี่ไม้เป็น1-1ใจร้าวไปพี่ไม้เป็น1-1 doyser ไป
ใช่เหรอมีตัวไหน doyser ดอยอ่อนตัวไหนเนี่ย
นะ ดอยอ่อนซูเปอร์แมน
โอ้โห
ตัวอะไรมา
พอกันเลยเนี่ย
florentino ก็ได้นะ
แป๊บนึงนะ
โอ้โหไม่ florentino ยีน่ากับ
ก่อน
Veres ได้ไหม
ได้เอาตัวไหนก็ได้เลือกเลย
เอา
อะไรวะเนี่ย
Veres แล้วกัน
ใช่
เอาเวเลสแล้วกัน
เป็นใครวะเนี่ย
อันนี้ใส่รูได้เลยใช่ไหม
จัดไป ใส่ได้ใส่ได้
โอเค มาเฮ้ยเฮ้
กายถ้าดู stream อยู่ทุกคนกดดันมึงอยู่นะ
ย
เล่นหนึ่งหนึ่งกดดันเลย
แล้วหนึ่งหนึ่งสองคู่อยู่ในห้องเดียวกัน4 คน เฮ้ยหัวร้อนว่ะเฮ้ยเอาหัวร้อนมาว่ะคืออะไรวะ
เอาก็ได้เกี่ยวสแต็กไวๆไง auto attack
เอาวะเอาวะเขามีเคล็ดลับว่ะทุกคน เขาเหลี่ยม
เฮ้ยโหลืมต้องมีเม็ดปลาเข้าตัวด้วยโห
จบแล้วจบแล้ว
ไม่ได้เล่นหนึ่งหนึ่งบ่อย
อันนี้เราจะกี่ตัวเราจะกี่ตัวหน่อยไม่เผื่อมันยืดยาวไหม เอาไว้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 
มันเดิมพอมี
เอาไว้
เก็บรูน
ไอ้โยคุมเลือดไอ้โกจบแล้ว
เอาหลังชนฝาก่อน
เอาเอาเอาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาไว้เอาไว้ตึ๊บจุ๊บ เอาไว้เอาไว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดอยอย่าอย่าอย่า เฮ้ยนั่นแน่นั่นแน่ เฮ้ยเจ๊คุมเลือดเจ็ดโก ปัง
ลอง
ยา เอาเว้ย เอาเว้ย
มันเก็บเลือดได้เนี่ย ยังไม่ได้เอาของลงเลย
นี่เป็นวินาทีประวัติศาสตร์
นี่มันออกของลงก่อนต้องซื้อแล้ว
เฮ้ยนั่นแน่นั่น ดอยใจเย็นดอยใจเย็น
ไม่ชอบเล่นออทิแรกกัน
เฮ้ย ไม่ใจเย็นแล้ว
ทุกคนดอยโกรธแล้ววะดอยโกรธแล้ว
เฮ้ย เอาตัวแท็ก
เชียร์ไม่ถูกตอนนี้ทุกคนเชียร์ผมนะทุกคนอยู่ในเพจผมก็เชียร์ผมเถอะนะ โอเคกลับบ้าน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 แล้ว
กดดันกดดัน
ดอยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่เย็นแล้วตีบ้าน เราชนะที่ป้อมก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยตกลงเราต้องไม่กำหนดกติกาอย่างไรอย่าเพิ่งถอยรอก่อนทุกคนรอก่อนรอก่อนดูก่อน ว่าจะมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรในการออกไอเทม ไว้ใจไม่ได้จริงๆผู้ชายคนนี้
Those with brains don't often
นั่นแน่ นั่นแน่นั่นแน่ คือ แม่กดหัวร้อนด้วยเราหัวร้อนก่อนเราหั ร้อนมันก่อน
นี่ครับ ลม
อุ๊บอุ๊บเอาไว้เอาไว้
เลือดเลือดเรา
เอาไว้
เฮ้ยหูเฮ้ยหู
ได้
พาสซีฟกันพอดีเลยอ่ะ
เฮียกิจมันฆ่ากู3-0แล้วดอยไอ้กายมึงรีบมาดิ
โดนไป 2-0ดิ
เอาละครับไปเล่นโนหนึ่งมาแล้วครับ
ฮะเวเลสเหรอ
ไป
เฮ้ยกิจพี่2-0แล้วกิจ
ไม่หนุกเลยอ่ะ การพีจีอ่ะ
Dreams that are full of blood.
เอ้ย กิจพี่จะไปท้าชิงกิจรอพี่ก่อน ดอยผมฝึกกับลูกเพจมาตลอดดอยด้วย
เอาเฮีย
Veres
ซื้อของผิดแล้วไป
ห้องนี้จบแล้วนะ
เล่นเซตใครเนี่ย
ไกลไหมวะ
ผมฝึกด้วย Veres มาตลอด
I kill for a living.
ซื้อ
ขอใส่รุ่นก่อนค่อย
ดอยออกมาดิดอยออกมา
เงี้ยวต่างตามไม่สู้
โอ้โห โอ้รอตามเฉย เฮ้ยไม่ให้คีบไม่ให้คีบ
ไปอะ
อันนึงมันจะเสร็จแล้ว
บอกเลยไม่ให้คีบไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้
ก่อน
ยากคีบเยอะกว่า <laughs>
อุ้ยอุ้ยเออว่ะ
เฮ้ยนี่อยู่ไหนวะ
โดดแล้วเว้ย
เฮ้ยแล้วก็ข่าวมันต้องใส่ปะวะ ใส่ละ
เมื่อกี้กูก็ใส่แต่กันคอนะ
เฮ้ย
โปรเทคกูใส่โปรเทคมา
เดินไปต่อยป้อมได้ไหมเนี่ย
เริ่มใหม่ดิ
มาสิมาสิ
I often have scarlet dreams.
นี่มันจังหวะนี้มันต้องตีป้อมแล้วจริง
เฮ้ยโอ้โห เหลี่ยมเหลี่ยมจัด
กดดิ
เอาอะไรนะ
โอ้มีตัดเลือดด้วยโอ้โหขอป้อม
ฟอเรน
ว้าวเอาไว้ ลาก่อน
แล้ว
เอาว่ะทุกคนผมเชื่อน้ำตาจะไหลว่ะ3 ชั่วโมงที่ผ่าน้
โอ
มาเราไม่เสียเปล่า
What the fuck โอ้
<laughs> สักตัวไม่น้อย
มาพูดขนาดนี้แล้ว
อุ้ยเชื่อ
มาตี
ชอบถ้าไม่ไหวสลับได้นะ
เฮ้ยกินใจเย็นดิ
เขาบอกว่าล็อกอินได้
ใจมันก็ไม่ได้ไวอะไรคิดกัน
ส่งมาให้ผมแล้วบอกพี่ไม้ว่า1 นาทีรอแป๊บ
เฮ้ย
โอ้กิจ
มันไวนะเว้ย
อย่าบอกว่าพี่จะรอกิจ
ถ้ากิจล็อกซ้อนปุ๊บใช่ป่ะเข้าเกมปุ๊บเล่นได้เลย
อิงดิเฮ้ยพี่ช็อป
แม่ ไม่
บอกได้นะ
กิจ
หมายถึงว่า
กิจใจเย็นกิจ
ตังกูแบบว่าแค่ auto attack ยังแพ้เลยคิด
เฮียกูลืม ซื้อ
แล้วตอนแรกยังแพ้หาย เฮ้ยมีเล่นวัดกันที่นี่ใช่เหรอที่ช็อต อีกได้
ประเด็นคือพี่ออกของผิดเนี่ยกูขึ้น Broken Spear
เสร็จโก
I kill for a living.
จงคลิปนี้จงไปอยู่ในช่องใจร้าว
What the fuck
ไปไหนดอยไปไหนดอย
รอดีกว่า
แม่เลือดป้อมเนี่ยมันน่าเดินไปตีตรงๆจริงๆ
มึงเล่นห้าวจังวะฮะพี่มาร์คมึงกะจะใส่สุดตอนที่เล่นมันน้อยกว่าเนี่ยนะ
กู
โห
โอ้
ใจมันอยากลองวัดว่างั้นแน่
ไม่ไหวว่ะระเบิดมันดีกว่า
4-0ครับผมยังงงเอาหัวร้อนมาทำไมวะ
เละ
ผมเกิดมาช่วงวินาทีนี้ทุกคน ผมเกิดมาเพื่อวันนี้ชัดๆ
กูโดนระเบิดเวลาอ้าเลย
จะลืมซื้อของโรม
ไอ้
ของโรมนี่มันมีผลเยอะว่ะ
มี
ถ้าเป็น florentino ก็มีทำให้มึง
ให้ดอยเลือกตัวละ
ตัวที่ใจร้าวถนัดไง
ตัวอะไร
ยีน่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่หน้า doyser รู้เลย
ก่อนอื่นเลยมึงต้องซื้อของโรมนี่ทุกคนเราต้องออกวินเจมมันเดินช้าจังอะ
นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่
With our own hands.
เฮ้ยเขามีความกล้ามากกว่าทุกคน <laughs> เขามีความกล้ามากกว่า
เกมนี้มันด้านได้ไอโอด
Always prepare for the worst.
เฮ้ยดอยไม่พูดไม่จาเลยโหใส่รัวเลยเนี่ย
doyser บอกคลิปนี้กูต้องได้
โอ้ดอยโอ้ไม่พูดอะไรสักคำเลยใส่อย่างเดียวเลย
ใส่ก่อน เดี๋ยวค่อยคุยกัน
เพราะกูใส่รูน
แต่มึงออกของมันต้องเน้นหลบว่ะ เน้นหลบ skill อะหลบดงหลบดอกอะไรเงี้ย
มึงออกรูนที่กูไม่คาดคิดมา
เชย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  เอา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 
ตายเว้ย
มันดูเหมือนมีอะไรสักอย่างวะเนี่ย
คิดมา
อยู่ไม่โดนเช็ค
Once an enemy, always an enemy.
ไม่ต้องตีป้อมก่อน
อีเหรอ ถ้าออกเกาะมาแล้วตีไม่โดนนี่จะไม่เข้าเลยนะพี่มาร์ค
ฮัลโหล
มาแล้ววะ
งานนะกายหงิดงาน
นี่คือตาสุดท้ายของเราแล้ววะ
มาแล้วครับ อะไรอ่ะ1-1กันเหรอ
ใช่หนึ่งหนึ่งกันอยู่
อ๋อสองคู่เลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยไม่ก่อนมันเด้งอ่ะ อ๋อมันอัพของซับ
อ้าวเราไม่เช็คเองไง เชื่อไม่ได้วะ
อุ๊ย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 ชิบหายแล้ว อึ๊บอึ๊บจึ๊บจึ๊บ
อะไรอ่ะเดอะร้านโฮแอบฝึกอ่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ยกูไม่ได้เปิดกูรอ1-1รอมึงเฉย
Always
อ๋อนึกว่าแอบฝึกแอบฝึก ไป
โหย
พี่กายมึงเล่นตัวอะไรเก่งวะหนึ่ง
ตึงจังวะดอยไม่พูดเลยคำเลยเนี่ยฮะห้องกิจจบหรอ
อ่าลูกมูหลาด
จบแล้วจบไป2 เกมแล้วเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
โดน โดนนูถล่มโลก
ห้องนี้นี่คือ
ท้าอะไรเขาล่ะ
ศพหนึ่งยังไม่มีเลยเนี่ย
ฮะ
เชี่ยเชี่ยเชี่ยอุ้ยอุ้ย ตึงจัดประหลัดวอกขอหลอยป้อมแล้วโว้ย
1-1ซุปนี่ใส่รูนอะไรกันวะ
วิ่ง10
ไม่ดูละ
นี่ดอยนี่หมดเอาจริงแบบ100%ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ดอยเราต้องคุย
ห้องนู้นมันนานจังวะฮะห้องนั้นสงสัยจะเล่นอีกเกมแล้วมั้ง
ดอยเราต้องคุยกันบ้างนะดอยไม่ตอนนี้เหมือนในห้องแชทคนเดียวดอยไม่คุยด้วยแล้ว
เอ้ยไม่ได้ไม่คิดตั้งแต่รูนแมน
Always
เที่ยวออกมาต่อเนี่ย
กูจะได้ดูขโมยการออกของไว้ก่อน ใช่ไหมใช่ไหม ไปเล่นตีห้ากันไหมครับ
ฮึบฮึบ
ไม่ครับเดี๋ยวเล่นตีห้าถ้าใครจะดักก็ตั้งห้องรอไว้เลยแล้วกัน
ฮึบ
อ๋อ doyser
เฮ้ยทีเดียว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 โอ้
ใครเสร็จแล้วเข้ามาก่อนเลยครับ
This is for crossing the resistance.
ว้า
อ่ะเฮียพอเราดักปุ๊บห้องนู้นจบเลยว่ะพี่มาร์คที่สไตล์กูเลยว่ะแบบนั้นนะ
ไม่น่าไปยืนชาร์จรอเลย
เนี่ยกูจัดรูนมาไว้ไหนกูจัดรูนมาแล้วกู
โคสิดา
ชึบ
ไว้ไหนวะเนี่ย
ใจเย็น
เอาห้องนู้นสรุปจบหรือไม่จบปะเนี่ย
ยังไม่ตกยังไม่ตกยังไม่ตก ฮึบ
อ๋อพี่ไม้มันได้หรืออะไรวะน่ะ
พี่น้ำอยู่พี่น้ำอยู่
เจ้ากูหา Golden Spirit Dragon ไม่เจอใส่จอร้อยจอร้อยไปก่อนแล้วกัน
แพ้นะเว้ยสยองร้อยอ่ะ
กูหาไม่เจออ่ะมันไม่ทันแล้ววิสุดท้าย จอร้อยสปิริตด้วยเฮีย
แม่งรู้สึกอยากจะต่อสู้กับห้องนู้นที่ไม่ใช่พี่มึงวะพี่มาร์ค
ว้าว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 
อยากเล่น Veres เลย
เฮ้ยเฮ้ยดอยดอยดอยแล้ววะ
เวเลสใจร้าวอยากลองมากเลย
โอ้ตีตรงนี้ก็ได้เหรอ อ๋อ
เจ๊กูซื้อรองเท้าใหม่เหรอ
ออกผมไม่เอามาตีป้อมโอ้โห อย่างชอบไม่ได้ทุกคนเราให้ดอยแต่ป้อมไม่ได้แล้ว อึบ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  เฮีย
รูนมาเกิดเท่าไหร่40เหรอ40
เสียขีดด้วย
ชิบหาย
お前はもう死んでいる。
ชิโอ้ ไม่ดอยโอ้โหตั้งใจกันไปแล้ว
หลัง
โอ้โหฟันรัวเลยเนี่ย ดอยเพิ่ง1-1เองดอยมันต้องมีคนตีใครแตกสักคนดีดอยโอ้ โอ้โห จบแล้ว
ไม่ได้เราโดนตบคนเดียวไม่ได้
โอ้
เราต้องโดนไปด้วยกัน
โอ้จบแล้ว โอ้โห
โอเคสรุปแล้ว ดวลยีน่าใครยืนชาร์จชนะ
อะไรไกลมาแล้วไกลมาแล้ว
ไอ้เหี้ยกูก็นั่งดวลอยู่กูก็รีบตีรีบตีจะรีบตีทำไมช้าไปละดีแล้ว
จบละ
เย้
แลกๆกันไปแลกๆกันไปแลกๆกันไป
มา
ไม่เคยเห็นจริงจังขนาดนี้ในแรงบ้าในแรงจริงจังกว่านี้อีก
เฮีย มันโหดจังวะ
โอ้จริงจังยังไงเฮ้ยเมื่อกี้ไม่พูดสักคำ
เฮ้ยชิบหายไอ้กิจกับ
สมาธิไง พูดแล้วมันเสียสมา
ฮะอะไรวะ
โอ้ก็ต้องคุยกันบ้างโอ้ไม่คุยกันเลย